สาม หนึ่งสองสาม
<laughs> ไปแบบ slow motion เอาแต่ก่อนถึงเร็วนะ อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีกิจกรรมมาให้น้องบีมเล่นอีกแล้วนะครับชื่อว่าลูกโป่งจรวดนะครับอุปกรณ์ของเราก็จะมีลูกโป่งแล้วก็เทปใสตัวหนีบแล้วก็เชือก
มีหลอด
หลอดด้วยอ่า ขั้นตอนแรกเราจะร้อยเชือกไปในหลอดก่อน
อ่ะ
อ่า
ดัน
อ่าโอเค
จับดึงลงมาเร็ว
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาปลายเชือกตรงนี้ไปผูกเสาก่อนผูกเสาผูกเสาผูกเสา
มาเร็วตรงนี้เหรอ
อ่าเอาตรงนั้นพอตรงนั้นพออ่า
แล้วเราจะขึ้นไปหยิบได้ไงอ่ะ
นี่นี่เดี๋ยวดิเดี๋ยวบีมบีมยังไม่เห็นภาพอ่า
ครับ
อ่าผูกกับขาล้มผูกขาล้มผูกขาล้ม
ดูบีมดี
ล้มนี่ยืดสุดอย่าง
อะไรเนี่ย
อ้าวบีมดึงแรงอ่ะลุดเลย
ต้องผูกแน่นไปเลยไม่เป็นไร
อ่านี่นะครับเอาระยะประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเป่าลูกโป่งกัน ป๋าจะให้แม่บีใช้ที่สูบไฟฟ้าไม่ยอมบอกว่าเป่าไหวนะเดี๋ยวดู ที่สูบไฟฟ้าก็มีไม่ใช้ เป่าลูกโป่งครับ ใหญ่ๆ
อันนี้จะใจ
อ่ะพอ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 ลองก่อนลองก่อนลองก่อน
ได้
แต่สองอันเพื่อความแน่นหนา
แล้วไหนกระดาษจะรวด
อ่ะแล้วบีก็ลากไปให้บีมเป็นคนปล่อยก็ได้พอปล่อยมันก็จะพุ่งไปข้างหน้า <laughs> ทำไมไปแบบนี้อ่ะ
เชือกไม่ตึงเปล่า
ฮะ มาเราเอาใหม่ครับเมื่อกี้หลอดมันสั้นนี่เราใช้หลอดยาวนี่ประมาณนี้
ยัง
พร้อม อ่านี่วิ่งแล้ววิ่งแล้วต้องหลอดยาวหลอดยาวยังไงครับคันนี้
บีเขาจะแข่งกับจรวดแม่บีนี่แม่บีจรวด
อ๋อ บีพับจรวดมาบีมจะปล่อยลูกโป่งอ่ะมา เริ่ม
สองสาม
โอ้ยลูกโป่งชนะลูกโป่งถึงก้อนน่ะ มามาใช้ไฟฟ้าเลยไม่งั้นไม่ไหวไม่ปากแน่ โอ้เบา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  อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
บีมจับไว้
บีมจับบีมจับ
สองสาม
โอ้ยแจ๋ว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  สูสีสูสีสูสี อุ้ย อุ้ยพอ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  เสียว สลับกันใช่ป่ะ
สลับกัน
โอ้ย
ไหนบีมลองเป่า
สลับกัน
เกลียด
อ่ะมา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 
ลองดูไงหนึ่งสองสามวิ่ง
สลับ ระวังระวังลุดไปนอกบ้านนะเราย้าย location มาอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ยเอาใหญ่ๆใหญ่ๆสิบีมเอาสีไหน อ่ะจับไว้ก่อนนะอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะบีอะอย่าเอาหน้าไปใกล้เสียว
สอง สาม
ใครถึงก้อน
โอ้โห
สีเหลืองถึงก้อนไม่ใช่หรอเมื่อกี้เห็นหน้าเขาเมื่อยไงเขาชูแขนอะ อุ้ยพ่อดูแม่สูบดิ โอ้ย
สอง สาม
สีเหลืองถึงก้อน เว้ย วูเอาอีก พอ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 มันเสียเวลาตอนสูบเนี่ยนะ พอพอพอ
สาม
โอ้โห สีชมพูถึงก้อนครับรอบนี
แต่ว่ามันยังม้วน
้ ฮะ ทำไร ไม่เอาอย่าไปอย่าอย่าเอาน้าไปใกล้เดี๋ยวอันตรายเอานับเลย
หนึ่งสองสาม
บีมปล่อยช้าบีมปล่อยช้าบีมปล่อยไม่พร้อมแม่ นี่เราเปลี่ยนฝั่งครับ
เราจะวิ่งขึ้น
จะอ่าวิ่งไปนู้นมั้ง โอ้บีมบีมบีมเอาสีอะไรบีมเอาสีอะไร อืม
สองสาม
โอ้ยคันนี้ชนะหุยของตานี้ของบีมพุ่งแรงอ่ะ อ่ะนี่เลย เดี๋ยวกล้องของเราจะอยู่ตรงกลางเลยจะได้เห็นชัดๆ
สาม
แม่บีแพ้ ก็สนุกสนานมากมายสำหรับคลิปนี้บาบาแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
<laughs>
เปลี่ยนมือแล้วกัน
เอาจรวดติดใช่ไหม
หนึ่งสองสาม
<laughs> ไปแบบ slow motion เอาแต่ก่อนถึงเร็วนะ
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.